นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้ากากบนนะครับด้านหลังนะครับกับคอนโซลกลางนะครับ2ชิ้นนะครับสีน้ำเงินนะครับเข้าชุดนะครับกับบังลมเลยนะครับ คอนโซลกลางสีน้ำเงินหน้ากากบนตัวหลังสีน้ำเงินนะครับ หากน้องๆสนใจนะครับ กริ้งกลางหรือทักไลน์ได้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาดูเวฟ 110i นะครับสีน้ำเงินดำคันนี้นะครับ กับเจ้าคอนโซลกลางนะครับตัวบนสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ สั่งมาใหม่นะครับตัวนี้ แล้วก็หน้ากากบนนะครับตัวหลังสีน้ำเงินนะครับเช่นกันนะครับ2ชิ้นนะครับ น้องเจ้าของรถนะครับ สั่ง2วันแล้วนะครับเพิ่งเอามาเมื่อเช้านี้นะครับ
เองมีงานไหมแท่ง
มีอยู่คันหนึ่งแต่ไม่เสร็จ
เป็นของตัวท็อปนะครับหน้ากากตัวนี้นะครับคอนโซลตัวนี้นะครับ
ช่างไม่มา
ถ้าเป็นตัวธรรมดาของเวฟ 110i นะครับจะเป็นสีดำนะครับ สำหรับตัวท็อปนะครับไม่ว่านะครับจะเป็นสีน้ำเงิน สีบรอนซ์สีแดง สีส้ม ก็ชุดหน้ากากนะครับทั้งหน้ากากหน้าหน้ากากหลังนะครับ
ตัวแบบไหน
บังลมนะครับคอนโซลกลางก็จะเป็นสีเดียวกันนะครับ สำหรับเวฟทั่วไปที่ไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ ตัวสีนะครับก็จะเป็นแค่หน้ากากหน้ากับบังลมนะครับส่วนหน้ากากหลังนะครับก็นี้นะครับจะเป็นสีดำนะครับ
ตัดเชื่อมต่อเลยนะ เอาไปให้ช่างหวังต่อให้ทนเลย หวังช่างหวังเราอ่ะ
ตัวคอนโซลกลางก็จะเป็นสีดำลักษณะนี้นะครับ ก็ความคิดสร้างสรรค์นะครับ บอกว่าพี่สั่งตัวสีให้ผมหน่อยเอาของตัวท็อปนะครับผมจะเอามาใส่รถผมนะครับ แน่นอนไม่ใช่ธรรมดา คิดได้ไงเนี่ย ก็สั่งมาเลยครับไม่เป็นไรครับจัดหาให้ได้ครับ มีทุกชิ้นนะครับ มี3เกรดนะครับ พวกไฟเบอร์พวกคอนโซลนะครับ เป็นของธรรมดานะครับทั่วไปเกรดต่ำนะครับ แล้วก็กลางๆนะครับของดีนะครับก็คือตัวนี้นะครับสินค้าไทยนะครับแล้วก็เกรดแท้นะครับ ก็สมตามราคานะครับ ตอนนี้ก็คอนโซลกลางนะครับก็ประกบแล้วนะครับ สีน้ำเงินนะครับใส่แล้วก็ดูสวยนะครับตามที่เจ้าของรถดีไซน์นะครับ ก็เด็กน้อยสมัยนี้นะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับความคิดสร้างสรรค์เรื่องแต่งรถนะครับ ตัวผมเองก็ตามไม่ทัน จากเป็นสีดำนะครับทึบๆนะครับ ตัดสีน้ำเงินแต่ตอนนี้นะครับเอาสีน้ำเงินมาสวมกับตัวนี้นะครับ ท่อนกลางก็เป็นสีดำนะครับก็ดูสวยยิ่งขึ้นนะครับ น็อตมี7 8 9 ตัวนะครับด้านนอกมี7ตัวนะครับ ซ้ายขวาอย่างละ3กลาง1คอนโซลนะครับ ตัวด้านในก็ซ้ายขวาอย่างละตัวนะครับ ใส่ง่ายนะครับสำหรับน้องๆซื้อไปใส่เองก็ ใส่ง่ายนะครับ เห็นถามมาบ่อยเหมือนกันนะครับสำหรับคอนโซลกลางตัวนี้นะครับ ตัวเดิมก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ใส่แล้วก็สวยดีนะครับ จากตัวเดิมเป็นสีดำนะครับ ดูข้างหน้าเป็นสีน้ำเงินข้างหลังจะเป็นสีดำนะครับ พอแต่เราใส่สีน้ำเงินไปแล้วนะครับก็ดูสวยนะครับ นี่ก็ถอดชิวหน้าออกแล้วนะครับ ชิวหน้าเดิมก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ คันนี้ใส่โปรเจคเตอร์สี่เหลี่ยมด้วยนะครับ เป็นรถของน้องๆนะครับบ้านโคกเบงนะครับละแวกนี้นะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับห่างกันประมาณ2 โลนะครับ สั่งหน้ากากหลังนะครับหน้ากากบนหลังแล้วก็คอนโซลกลางนะครับสีน้ำเงินนะพี่ กี่วันได้2 วันได้นะครับ ช่างมอสก็รื้อออกนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ หน้ากากบนนะครับตัวหลังตัวเดิมก็เป็นสีดำนะครับ ใส่แล้วก็สว่างครับ สว่างนะครับใส่แล้วก็สว่างเด่นนะครับสวยนะครับ สีมันจะออกแบบ สว่างสว่างนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ